ฉันกับแฟนเราคบกันมาได้สักพักแล้ว พวกเราชอบไปไหนมาไหนด้วยกัน แล้วก็อยู่ด้วยกัน2ต่อ2บ่อยๆ สุดท้ายพวกเราก็พลาดมีอะไรกัน โดยที่ฉันและเขาไม่ได้ป้องกัน เธอเราเครียดจังเลยอะประจำเดือนของเราไม่มา2 เดือนแล้วนะ ถ้าเกิดท้องขึ้นมา แล้วเราสองคนจะทำยังไง ไม่ท้องหรอกนะเธอเครียดเกินไปหรือเปล่า ประจำเดือนเลยมาไม่ปกติ มันต้องเครียดไหมล่ะ ถ้าเกิดท้องขึ้นมา ชีวิตของฉันทั้งชีวิตแทบจบสิ้นเลยนะ ไม่เหมือนผู้ชายที่ยังใช้ชีวิตได้แบบสบายๆ ถ้าเครียดมากก็ลองซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจดูสิ หวังว่าจะไม่เป็นอย่างที่คิดนะ ขอร้องแหละอย่าท้องเลย ฮะ ขึ้น2 ขีด ฉันท้องเหรอเนี่ย เป็นไงบ้าง ไม่ท้องใช่ไหม เธอ เราท้อง เฮ้ย ท้องได้ไงวะ เด็กในท้องเธออาจจะไม่ใช่ลูกของฉันก็ได้ เธอพูดแบบนี้ได้ยังไงอะเราไม่ใช่ผู้หญิงมั่วนะ เรามีเธอเป็นแฟนแค่คนเดียว และเธอก็ต้องรับผิดชอบเด็กที่อยู่ในท้องของเราด้วย จะรับผิดชอบยังไงอะเราทั้งคู่ยังเรียนอยู่เลย ไม่รู้แหละ ในเมื่อเราสองคนสร้างเขาขึ้นมา เราสองคนก็ต้องช่วยกันรับผิดชอบ โถ่เอ้ยทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ด้วยวะ ผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแฟน และเป็นพ่อของลูกเรา นับวันเขาก็ยิ่งทำตัวห่างเหิน ติดเพื่อนติดเกมบ้าบออะไรของมันก็ไม่รู้ คนที่คอยอยู่ข้างฉันดูแลฉัน มีแต่แม่เท่านั้น กินนมอุ่นๆสักหน่อยนะลูก ตอนนี้ลูกไม่ได้ตัวคนเดียวแล้ว ต้องกินให้เยอะๆ ค่ะแม่ แล้วนี่ลูกกินยาบำรุงครรภ์หรือยัง ยังไม่ได้กินเลยจ้ะ หนูต้องกินยาตามที่หมอสั่งนะลูก เด็กในท้องจะได้แข็งแรง แม่โกรธหนูไหมจ้าที่หนูตั้งท้องในวัยเรียนแบบนี้ ตอนแรกก็โกรธแหละ แต่จะทำยังไงได้ในเมื่อเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นแล้ว แม่ก็ต้องยอมรับความจริง และอยู่เคียงข้างให้กำลังใจลูก ว่าแต่แฟนลูกหายไปไหนเนี่ย พักเนี้ยแม่ไม่ค่อยเห็นเขาเลย พอกลับมาจากบ้านเพื่อนก็ไปเล่นเกมต่อเลยจ้ะเฮ้ยแบบเนี้ยจะเป็นพ่อคนได้ยังไงเนี่ย ความรับผิดชอบยังไม่มีเลย โอ้โอไม่ลองนะลูกแม่มาแล้วจ้า เฮ้ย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  นี่เธอทำไมมัวแต่เล่นเกมอ่ะ ไม่เห็นหรอว่าลูกร้องไห้ ก็ฉันเล่นเกมอยู่เนี่ยไม่เห็นหรือไง เธอก็ดูแลลูกไปสิ ฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเองนะ เธอช่วยดูแลลูกหน่อยไม่ได้หรอ ไม่ได้ ลูกอ่ะไว้ทีหลัง เกมอ่ะต้องมาก่อน ทำไมเธอถึงไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้อ่ะ ฉันเสียสละมากกว่าเธออีกนะ ฉันต้องลาออกจากโรงเรียนเพื่อมาเลี้ยงลูก จะมีโอกาสได้เรียนต่อหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ดูสิว่าฉันเสียโอกาสไปมากมายแค่ไหน แล้วดูเธอสิ ไปเรียนได้ปกติ แถมยังมีสังคมติดเพื่อนมีอะไรให้ทำมากมาย แทบไม่ต้องเสียสละอะไรเลย ลูกก็ไม่ต้องเลี้ยง โถ่เอ้ย น่าเบื่อว่ะ นั่นเธอจะไปไหนอ่ะ ไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ต้องเห็นหน้าเธออ่ะรำคาญเว้ย สุดท้ายฉันก็เลิกกับแฟน ฉันต้องกลายเป็นคุณแม่วัยใสที่เลี้ยงลูกอยู่ตามลำพัง เรียนก็ไม่จบ ไม่มีการมีงานทำ แถมยังต้องขอเงินแม่ใช้ ฉันเฝ้ามองเวลาเพื่อนๆไปเรียน มีสังคมที่โรงเรียน ฉันก็อดอิจฉาไม่ได้ แต่ก็นะ ถึงฉันจะเคยผิดพลาดก็จริง แต่ฉันจะไม่มีวันพลาดเป็นครั้งที่สอง รอลูกโตสักหน่อย ฉันก็จะไปสมัครเรียนกศน. ถ้าต่อไปฉันมีความรัก ฉันก็จะดูดีๆ ไม่รีบร้อนเหมือนครั้งนี้อีกแล้ว